ยืนยันแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรและก็ข้าราชการบำนาญไม่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท จากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาแจ้ง การยืนยันนะคะ ก็คือเกษตรกรและก็ข้าราชการบำนาญนะคะ สำหรับเอกสารของกระทรวงการคลัง คลายปมสงสัยนะคะ เกณฑ์ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตลอด สาม เดือน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชี้เกษตรและข้าราชการบำนาญมีสิทธิ์หรือไม่ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมคิดรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า รัฐมนตรีเตรียมออกมาตรการดูแลและก็เยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิดเชื้อไวรัสโคโรนาต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่สอง โดยจะมีการมอบเงินเยียวยาแก่แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม เดือนนั้น เดือนละ ห้าพัน บาท ตามที่มีรายงานไปแล้วนั้น ทว่ามาตรการดังกล่าวยังคงเป็นที่คาใจสำหรับประชาชน เนื่องจากยังมีข้อสงสัยถึงสถานะว่าตนเองนั้นเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเยียวยาดังกล่าวหรือไม่ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ สอง วันนะคะ ก็จะถึงวันที่เปิดรับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังได้มีการเผยแพร่เอกสาร เผยแพร่มาตรการดูแลและก็เยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่สอง ซึ่งระบุชัดเจนถึงเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับเยียวยา ได้แก่กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดประกอบกิจการของสถานประกอบการ ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนแออัด เบียดเบียดเสียด ง่ายต่อการแพร่เชื้อ เช่น สนามมวย สนามกีฬา ผับ สถานบันเทิง โรงมหรสพ นวดแผนโบราณ สปา ฟิตเนส สถานบริการอื่นๆ เป็นต้น หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆ ทั้งนี้ไม่รวมผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่มีคุณสมบัติครบเงื่อนไขการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคม ไม่รวมข้าราชการ และข้าราชการบำนาญ และไม่รวมเกษตรกร ก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลืออื่นๆจากรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเกษตรกรและก็ข้าราชการบำนาญไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวและก็ยืนยันนะคะว่าเกษตรกรและก็ข้าราชการบำนาญไม่มีสิทธิ์นะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป